สวัสดีค่ะ ตามสัญญานะคะ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้ให้ได้ชมกันค่ะ Maybelline Fit Me Foundation นะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าซื้อมาผิดสีนะคะ ปกติเพื่อจะใช้ที่เช็คในในเว็บที่ชอบเปรียบเทียบสีของรองพื้นอยู่ประจำนะคะ จะใช้สี สามหนึ่งศูนย์ แต่ว่ามันไม่มีขายก็เลยหยิบสี สามหนึ่งห้า มาก็เลยค่อนข้างรู้ตัวแหละว่ามันจะ มันจะชมพูแน่นอน แต่ว่าอยากลองเนื้อนะคะ เผื่อว่าจะเจอสีที่เข้ากับตัวเองแล้วก็ ถ้ามันใช้ดีนะ ก็เลยก็จะหาสีจะ pre-order หรือว่าอะไรก็แล้วแต่สีที่เข้ากับตัวเองมาใช้นะคะ บีบเนื้อมา ก็ปาดลงไปบนผิวนะคะ เห็น เห็นความชมพูหรือเปล่าในกล้อง ถ้าคนผิวเหลืองแล้วใช้รองพื้นสีชมพูนะคะ หน้าก็จะเป็นเทานะ อืม สีชมพูมากไหมก็ ก็ไม่มากแต่ว่า มันยังไงอะ มันทำให้หน้าแบบดูหมองๆนะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบ คนที่ชอบให้ผิวตัวเองดูแทนๆ ก็น่าจะชอบประมาณนี้นะ แต่เบลก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรมากมายนะ กับสีผิวนะ สีอะไรก็ได้ แค่ ไม่ทารองพื้นหน้าเทาก็พอ อืม สีโอเคนะ สีมันแบบ ดูในกระจกในชีวิตจริงนี่ สีโอเคเลย ไม่ได้ ไม่ได้เทา สามหนึ่งห้าก็ใช้ได้อยู่ จะออกแทนๆนิดนึง สีโอเคอยู่ ตอนแรก ตอนแรกที่ ที่ซื้อที่ตั้งใจหยิบมาผิดสีก็คิดว่าจะเทาแน่นอน แต่ว่า ไม่เทา โอเคอยู่ น่าจะออกแทนๆนิดนึง เนื้อดีมาก แล้วก็ แล้วก็แบบ ชอบอะ ตั้งอยู่ตั้งหลายวันแล้วไม่ยอมใช้ เพราะว่า เพราะว่าคิดว่ามันจะแบบสีไม่สวยแล้วก็ไม่อยากใช้ แต่ว่าใช้ตอนนี้รู้สึกชอบเลยอะ ราคาเท่าไหร่เองอะ ซื้อมาหนึ่งร้อยสิบโครนก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท อืม ชอบ รู้สึกว่าเนื้อเบาแต่ว่าติดหน้าดีเลยอะ ดีมาก เลิศอะ ชอบ แล้วก็ปกปิดค่อนข้างดีนะคะ ปกปิดพวกรอยจุดด่างดำอะไร แต่ว่าพอดีพี่เป็นเนี่ยเป็นสิวที่ไปแกะสิว แล้วก็เป็นฝ้าที่มีสีดำมากๆ ใช้อะไรก็ไม่ปิดนะคะ ต้องใช้คอนซีลเลอร์อย่างเดียว ขอใช้คอนซีลเลอร์ปิดนิดนึง แต่รู้สึกชอบอะรองพื้นอันนี้ดีเลยอะ สี่ร้อยกว่าบาท เมืองไทยมีขายหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะคะ เห็นบางสื่อก็บอกว่ามีบาง บางคนก็บอกว่าไม่มี ไม่ได้เดินแบบ สำรวจตลาดอันนี้ไม่ทราบจริงๆ เลิศอะรองพื้นสวยอะชอบ เนื้อสวยเลยอะไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ได้เทาไม่ได้ลอยไม่ได้แบบ เวอร์วังนะหรือว่าเพราะใส่เสื้อคอเต่า ก็ยังโอเคนะหน้าคอ เนื้อรองพื้นดีมากสวยขอทาแป้งนิดนึงค่ะ วันนี้จะออกไปข้างนอกนะคะขอทาแป้งนิดนึงอันนี้ใช้แป้ง Love Queen สีเหลืองสวยมาก จริงๆไม่ต้องทาแป้งก็ได้นะของ Maybelline อันเนี้ยดีมาก เฮ้ยถึงว่าทำไม ทำไมรีวิวของฝรั่งเขาแบบเป็น favorite กันจังวะชอบจัง ดีมาก โอเคค่ะวันนี้จะไม่ปัดแก้มไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกเอ่อเข้าไปในเมืองนะคะขณะนี้เวลาบ่ายโมงยี่สิบสองนาทีนะคะเดี๋ยวกลับมาจากไป สมบุกสมบันข้างนอกแล้วก็มาดูกันว่าน่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวดู close up ให้ดูใกล้ๆ ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะคะ ยังหน้ายังไม่ได้ซับไม่ได้อะไรแล้วก็ แดดออก ค่อนข้างร้อน <laughs> หน้ายังโอเคอยู่นะคะ
Cause once upon a time you were my everything. It's clear to see that time hasn't changed a thing. So what in this world?